บทที่ 2782 รับคำสั่ง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจคือเสี่ยวชิงอวินไม่ฟังคำสั่งของอู่ชาง แต่ทันใดนั้นก็นั่งขัดสมาธิและเริ่มสวดมนต์ เช่นเดียวกับเมื่อหยางเฉินถูกครอบงำและสูญเสียการควบคุมเมื่อก่อน เสี่ยวชิงอวินแกกำลังทำอะไรอยู่ เมื่อเห็นเช่นนี้อู่ชางก็โกรธและคำราม อย่างไรก็ตามเสี่ยวชิงอวินยังคงเพิกเฉยต่อเขา เหมือนเจ้าอาวาสกำลังทำวัดเช้า และสวดมนต์พระสูตรอยู่ตลอดเวลายังไงอย่างนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า เจี๊ยบ อู่ซงป้าหัวเราะเสียงดังพลางเยาะเย้ย ดูเหมือนว่าคนของแกจะไม่เต็มใจที่จะฟังคำสั่งแล้วล่ะ เมื่อคำพูดของเขาจบลงทั้งร่างของเขาก็รีบพุ่งไปต่อหน้าอู่ชาง สปริงตัวยกเท้าขึ้นกระหน่ำโจมตีรัวๆอย่างรุนแรง ปังปังปัง เท้าซ้ายและขวาของอู่ซงป้าโจมตีสลับกันอย่างรวดเร็ว อู่ชางตอบสนองอย่างรวดเร็วเช่นกัน เมื่อเห็นว่าเขาไม่สามารถหลบได้ เขาก็รีบเหยียดแขนออกเพื่อสกัดกั้น ลูกเตะสังหาร ในขณะนี้หยางเฉินก็รีบเร่งขึ้นเช่นกันเขาถือดาบบุตรแห่งสวรรค์ไว้ในมือ และโดยไม่ลังเลเขาก็เหวี่ยงมันลงไปที่ร่างของอู่ชางโดยตรง บังอาจ แกกล้าดียังไง อู่ชางถูกอู่ซงป้าโจมตีอย่างดุเดือด และไม่มีที่ว่างให้เขาสู้กลับเมื่อเขาเห็นหยางเฉินมาพร้อมกับดาบ สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมาก ฮึม หยางเฉินสูดจมูกอย่างเย็นชาไม่เพียงแต่เขาไม่ได้รับผลกระทบเลย แต่การโจมตีของเขาก็รุนแรงขึ้น และเขาก็โบกดาบบุตรแห่งสวรรค์ในมืออย่างบ้าคลั่ง ปัง จู่ๆอู่ชางก็ตะโกนและคว้าข้อมือของหยางเฉิน อู่ชางคู่ต่อสู้ของแกคือฉัน อู่ซงป้าหัวเราะเสียงดังและโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่า หยางเฉินและอู่ซงป้าเปิดการโจมตีทีละคนแต่อู่ชางจัดการได้เพียงปลายด้านเดียวเท่านั้น อาร์ค อู่ชางคำรามอย่างกระทันหันและรัศมีแห่งความกดขี่ก็ปะทุออกมาจากเขา กวาดไปทุกทิศทาง อู่ซงป้าและหยางเฉินถูกกระแทกโดยตรงจากแรงผลักดันอันทรงพลังนี้ แกกำลังมองหาความตาย มีเลือดไหลออกมาจากมุมปากของอู่ชางและมีรอยดาบที่น่าตกใจหลายรอยบนร่างกายของเขา เขายืนอยู่ในความว่างเปล่าด้วยผมที่เสียทรง ดูดุร้ายอย่างยิ่ง ทุกคนด้านล่างตกตะลึง อู่ชางใช้เทคนิคลับเพื่อบังคับจนถึงจุดนี้ แต่พวกเขาได้เห็นแล้วว่าหยางเฉินทรงพลังแค่ไหนไม่ต้องพูดถึงว่ามีอู่ซงป้าที่เข้าร่วมกองกำลังกับหยางเฉิน อาการบาดเจ็บของหยางเฉินก็ไม่ร้ายแรงเช่นกันเขาก้าวเข้าไปในความว่างเปล่าและมองดูอู่ชางด้วยสีหน้าเคร่งขรึมอย่างยิ่ง เขาสัมผัสได้ว่าโมเมนตัมของอู่ชางเริ่มน่ากลัวยิ่งขึ้นและแม้ว่าเขาและอู่ซงป้าจะร่วมมือกันพวกเขาอาจไม่สามารถฆ่ามันได้ง่ายๆหากมีผู้แข็งแกร่งอีกคนที่มีพลังการต่อสู้เทียบเคียงปรากฏขึ้นมาช่วยอู่ชาง สถานการณ์สำหรับเขาและอู่ซงป้าก็จะยิ่งแย่ลงไปอีก อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้เขางงก็คือเสี่ยวชิงอวิน ผู้อาวุโสสามของนิกายเทียนไห่ไม่เชื่อฟังคำสั่งของอู่ชาง แต่กำลังสวดมนต์พระสูตร นี่ไม่ใช่ประเด็นประเด็นก็คือเมื่ออีกฝ่ายกำลังสวดมนต์พระสูตร พลังงานมันในร่างกายของหยางเฉินก็ค่อยๆหายไปแม้ว่าหยางเฉินจะใช้พลังมันของเขาในระหว่างการต่อสู้อันดุเดือดกับอู่ชาง แต่มันก็ยังคงสลายตัวไป พลังสายมารชนิดนี้น่ากลัวอย่างยิ่ง ยิ่งพลังที่หยางเฉินปล่อยออกมาแข็งแกร่งขึ้นเท่าใด พลังมารในตัวเขาก็จะยิ่งน่าอัศจรรย์มากขึ้นเท่านั้น และสติของเขาก็จะยิ่งหายไปมากขึ้นเช่นกัน โชคดีที่เสี่ยวชิงอวินอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยเขาปราบปรามพลังงานมารในร่างกายของเขา ทันใดนั้นดวงตาอันแหลมคมของอู่ชางก็ตกลงไปที่เสี่ยวชิงอวินที่กำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ด้านล่างและพูดด้วยสีหน้าดุร้าย เสี่ยวชิงอวินฉันสั่งให้คุณฆ่าเด็กคนนั้นเดี๋ยวนี้ เสี่ยวชิงอวินดูเหมือนจะไม่ได้ยินคำพูดของอีกฝ่ายเลย และดวงตาของเขายังคงปิดแน่นเหมือนเดิม ยกเว้นปากที่กำลังสวดมนต์พระสูตร เจตนาฆ่าที่รุนแรงแวบขึ้นมาในดวงตาของอู่ชางแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าทำไมเสี่ยวชิงอวินจึงไม่เชื่อฟังคำสั่งของเขา แต่เขารู้ดีว่าถ้าเสี่ยวชิงอวินไม่ลงมือเขาจะต้องพ่ายแพ้จริงๆ เมื่อเขาพ่ายแพ้เทียนไห่จงจะต้องพบกับจุดจบอันน่าเศร้า จู่ๆอู่ชางก็ตะโกนใส่สาวกนิกายเทียนไห่ด้านล่าง สาวกของสำนักเทียนไห่รับคำสั่ง จงฆ่าเสี่ยวชิงอวินเดี๋ยวนี้ อะไรนะอู่ชางในฐานะผู้นำของนิกายต้องการสั่งสังหารผู้อาวุโสสามของสำนักเทียนไห่ของตัวเองเนี่ยนะ ทุกคนตะโกนด้วยความตกใจ